สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆชั้นป สาม ทุกคนนะคะ กับวิชาศิลปะกับครูแยมนั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ครูแยมจะสอนอะไร ก่อนอื่นเลยจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วครูแยมให้เด็กๆเตรียมอะไรไว้คะ เตรียมดินน้ำมันไว้สองก้อนนั่นเองนะ อ่า เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะทำอะไรไปดูกันเลยดีกว่า เหมือนเดิมนะคะ ทุกครั้งเลยก่อนเรียนศิลปะเราจะทำกิจกรรมสำรวจความรู้สึกนะคะ เด็กๆนะคะ เปิดสมุดมานะคะ แล้วเตรียมตัวเลยนะ ตอนนี้ค่อยๆหลับตาลงค่ะ หลับตาลงนะ เดี๋ยวครูแยมจะเล่าอะไรให้ฟังให้เด็กๆจินตนาการตามสิ่งที่ครูแยมเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้ทุกคนหลับตาเรียบร้อยแล้วนะ สมมุติว่าตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าค่ะ เช้ามากเลยเด็กๆลุกจากที่นอน เพื่อจะอาบน้ำเตรียมตัวไปโรงเรียนนั่นเองนะคะอ่าในเช้าอากาศสดใสแบบนี้เรากำลังจะเดินทางไปโรงเรียน ในกระเป๋าของเด็กๆ มีขนมอยู่หนึ่งชนิด และขนมชนิดนั้นก็คืออ่านึกไว้เลยนะคะว่าจะเป็นขนมอะไร เดี๋ยวครูแยมจะมีขนมมาให้เด็กๆเลือกสี่ชนิดนะคะ ให้เด็กๆเลือกเพียงแค่หนึ่งชนิดนะคะ วาดรูปลงไป ใครวาดไม่ได้เขียนตัวเลขลงไปนะคะ เขียนตัวเลขกำกับด้วยนะ ทำบริเวณมุมขวาบนของสมุดเหมือนเดิมทุกครั้งเลยที่ทำกันทุกสัปดาห์นะคะ พร้อมแล้วไปเลือกเลยอ่าหมายเลขหนึ่งค่ะ เป็นขนมโดนัทนะคะ หมายเลขสองเป็นขนมเค้ก หมายเลขสามเป็นกล้วยชุบช็อกโกแลตนะคะ และหมายเลขสี่เป็นเครป เด็กๆคิดว่าขนมชนิดเดียวที่อยู่ในกระเป๋าของเด็กๆเป็นอะไรคะ อ่า เลือกได้แล้ว วาดรูปหรือเขียนหมายเลขลงไปเลยค่ะ ครูแยมให้เวลาอีกห้าวินาทีนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ อ่า กิจกรรมสำรวจความรู้สึกในสัปดาห์นี้เป็นเกี่ยวกับขนมนะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนกันเลยดีกว่าว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับอะไรไป จำได้ไหมเอ่ยคะ จำได้ไหมเอ่ย เกี่ยวกับอะไรคะ ประเภทของงานประติมากรรมมีลักษณะอะไรบ้าง ลักษณะแต่ละประเภทนะคะ เป็นอย่างไรนะ มีใบ้ให้แล้วว่ามีสามประเภทนะคะ ประเภทของงานประติมากรรมนะคะ ไม่ใช่อุปกรณ์นะลูก ประเภทของงานประติมากรรมหรืองานปั้นนั่นเองนะคะ มีสามประเภท อย่างที่หนึ่งเลยคือ ประติมากรรมนูนต่ำนะคะ ประติมากรรมนูนต่ำลักษณะเหมือนกับอะไรคะ เหรียญนั่นเองนะคะ สอง ประติมากรรมนูนสูง ลักษณะโผล่มาจากผนังครึ่งตัวนั่นเองนะคะ และ สาม ประติมากรรมลอยตัวเหมือนพระพุทธรูปนั่นเองนะคะ ต้องจำให้แม่นนะคะ เพราะว่าถ้ามีข้อสอบออกเด็กๆจะได้ตอบถูกนะว่าจากรูปนี้เป็นประติมากรรมชนิดใดอ่าเด็กๆก็จะได้ตอบถูกว่าเป็นนูนต่ำนูนสูงหรือว่าลอยตัวนั่นเองนะคะ ทบทวนกันไปแล้ว คาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีของงานประติมากรรม คาบนี้จะเป็นงานปฏิบัติแล้วนะคะ งานประติมากรรมนะ ของสัปดาห์ที่สอง ทำอย่างไรทำอะไรไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยทบทวนนะคะว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้าง สัปดาห์นี้เราใช้ดินน้ำมันนะคะ เครื่องมือปั้นต่างๆในการสร้างลวดลายเราไม่มีนะคะ เราอาจจะใช้กรรไกรดินสอหรือไม้บรรทัดแทนก็ได้ กระดานรองปั้นนะคะ เราจะใช้กระดาษลังนั่นเอง ถ้าไม่มีกระดาษลังสามารถใช้ถุงพลาสติกก็ได้นะคะ รองไม่ให้พื้นเนี่ยมันเลอะหรือเหนียวดินน้ำมันนั่นเองนะคะ เสื้อนะคะ เสื้อกันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนนะ กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ เตรียมไว้ด้วยเพราะว่าถ้าเด็กๆปั้นแล้วเอามือมาเช็ดกับเสื้อเนี่ย เสื้อผ้าก็จะเลอะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะสวมเสื้อที่ไม่ใช้แล้วทับลงไปนะคะ เป็นเสื้อกันเปื้อนก็ได้นะคะ อ่ะ คร่าวๆที่เราใช้ในสัปดาห์นี้นะคะ ขั้นตอนในการทำงานประติมากรรมนะคะ หนึ่ง ออกแบบผลงานค่ะ ก่อนเราจะปั้นอะไรเราต้องออกแบบวาดออกมาก่อนนะคะ วาดออกมาก่อนว่าเราจะปั้นเป็นรูปอะไรลักษณะอย่างไรนะคะ สอง ค่ะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ สาม ลงมือปฏิบัติและ สี่ ทำความสะอาดสถานที่และอุปกรณ์ที่เราใช้ด้วยนะคะอ่ะ ครูแยมจะให้เด็กๆปั้นอะไรนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ เราจะมาฝึกปั้นหน้าคนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ จากขั้นตอนเมื่อกี้ จากขั้นตอนเมื่อกี้เด็กๆต้องจดด้วยนะลูก ทันไหมเอ่ย เดี๋ยวย้อนกลับไป อ่า อย่าลืมนะ หน้านี้เด็กๆต้องจดขั้นตอนลงในสมุดด้วยนะคะ ขั้นตอนลงในสมุด หน้าเดียวกับที่เราเลือกขนมเมื่อกี้เลยนะคะ สี่ขั้นตอน อ่า ใครที่จดกดหยุดไว้ที่หน้านี้นะคะ แล้วก็จดให้เสร็จเลยนะ อ่ะ ใครที่จดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปลงมือปฏิบัติปั้นหน้าคน อันดับแรกเลยเขาบอกว่าต้องออกแบบผลงาน เพราะฉะนั้นเด็กๆวาดรูปหน้าของคนที่เราจะปั้นลงไปในสมุดเลยนะคะ ด้านล่างข้อสี่ต้องมีพื้นที่ว่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวาดใส่ลงไปได้เลย ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมีดินน้ำมันอยู่สองก้อนใช่ไหมคะ เราเอามานวดด้วยการ บีบนะคะ บีบ นวดดินน้ำมันก่อนนะคะ ทั้งสองก้อนเลย เพราะว่าดินน้ำมันที่เพิ่งซื้อมาจะมีความแข็ง เราต้องนวดให้มันนุ่มก่อนนะคะ อ่า จากนั้นนะคะ พอได้แล้ว ครูแยมจะแบ่งดินน้ำมันก้อนหนึ่ง ก้อนที่หนึ่งนะคะ แบ่งออกมานะ แบ่งออกมาแบบนี้ ทีนี้เราจะปั้น หัวก่อนนะคะ วิธีการปั้นหัวเราจะปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ใช้ พื้นนะคะ ใช้ฝ่ามือกดลงไปแล้วก็หมุนนะคะ หรือใช้สองมือก็ได้แบบนี้แล้วก็หมุน หมุนนะคะ ให้มันกลม อ่า สมมุติว่า ตอนนี้กลมแล้วนะคะ จะเห็นว่า ตอนนี้เราจะได้ดินน้ำมันก้อนที่กลมแล้ว จากนั้นเราจะมาทำเป็นผมนะคะ ที่การทำผม หยิบก้อนที่สองมาแบ่งไว้นะคะ แบ่งไว้เป็นสองก้อนนะ เหมือนกันเลยนะคะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆเหมือนกันค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็ได้ดินน้ำมัน ก้อนกลมๆสองก้อนแล้วนะคะ แบบนี้ พอได้ก้อนกลมๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะกดใช้ฝ่ามือกดลงไป ให้มันแบนค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะแบน แล้วใช้นิ้วขยายออก เหมือนโรตีเลยขยายออกนะคะ อ่า พอขยายออกเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็เอาไป คลุม อ่า คลุมใบหน้านะคะ เราก็จะได้เป็นผมนั่นเอง อ่า ตอนนี้ จะได้เป็นผมแล้วนะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะ เราจะใช้ดินน้ำมันก้อนที่หนึ่งเมื่อกี้ บีออกมา บีออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆอ่าเป็นก้อนกลมๆแล้วแบบนี้ วางกับพื้นนะคะใช้นิ้วชี้ เราจะได้เป็นเส้นดีๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะ เราก็จะมาติด อ่า ก็จะได้เป็นจมูกนั่นเองนะคะ ตอนนี้เป็นจมูกแล้วนะ พอได้เป็นจมูกแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตากันนะคะ ใช้ดินน้ำมันนะคะ สองก้อน แบ่งครึ่งออกมา ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ก้อนกลมๆนะคะ สองก้อนแบบนี้นะ จากนั้นเราใช้สีเขียวค่ะ บีบมานิดเดียวเราจะทำเป็นตาดำนะ แบ่งเป็นสองส่วน ปั้นเป็นตาดำนะคะ แปะลงไป อ่า จากนั้นนะคะ เราก็จะแปะลงไป แปะลงไป อ่า ตอนนี้เราจะได้ตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำหูกัน ใช้สีเขียวอีกเหมือนกัน บิดมานะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็นสองก้อน ปั้นเป็นกลมๆ แล้วก็กด ก็จะได้เป็นแบนๆแบบนี้ อ่า ปั้นเป็นกลมๆ แล้วก็กดลงไปให้แบนแบบนี้นะคะ จากนั้นเราเอามาติด เป็นหูนะ เป็นหู เห็นไหมเอ่ย อ่า ติดหูอีกข้างหนึ่งลงไป ได้แล้ว เป็นหูสองข้างหรือยังเอ่ย เป็นหูสองข้างแล้วนะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำคิ้ว ทำคิ้วด้วย วิธีทำคิ้ว อ่า หยิบดินน้ำมันออกมานะคะ ทำเป็นเส้นยาวๆ เพราะว่าคิ้วเราจะต้องเป็นเส้นๆใช่ไหม จะทำเป็นเส้นยาวๆ แล้วก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งติดคิ้วลงไป อ่า ติดคิ้วแล้ว ว้าว ทีนี้เราก็จะติดปาก นี่จมูกครูแยมใหญ่ไปขออนุญาตเอาจมูกออกนิดหนึ่ง อ่า ติดจมูกเข้าไปใหม่ โอเค เมื่อกี้จมูกครูแยมยาวไปนิดนึง ใกล้แล้ว ใกล้ความจริงแล้ว อ่า เหมือนคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปาก เราก็ใช้สีน้ำเงินอีกรอบหนึ่ง ทำเป็นเส้นๆ เพราะว่าเราจะทำปากยิ้มยิ้มกันได้แล้ว เป็นหน้าคนแล้ว อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ เป็นไงบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็นหน้าคนแล้ว มีจมูก มีปาก มีตา มีหู มีคิ้ว มีผม ครบถ้วนเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากการฝึกปั้นหน้าคนไปแล้วไม่ยากเลยนะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เราอาจจะใช้ปริมาณดินน้ำมันในตอนที่ทำผมน้อยกว่านี้ก็ได้นะ ก็อาจจะเป็นแผ่นวงกลมเล็กๆ ไม่ต้องขยายใหญ่เป็นแผ่นโรตีแบบครูแยมนะคะ อ่า ก็จะได้เป็นผมแบบเด็กผู้ชายนั่นเองนะ ใครอยากตกแต่งลวดลายเพิ่มเติม เราสามารถใช้ดินสอหรือไม้บรรทัดขีดเส้นผมให้เป็นเส้นๆก็ได้นะคะ อ่า เราใช้อุปกรณ์ที่มีปลายแหลมเนี่ยสร้างลวดลายให้กับดินน้ำมันของเราได้นะคะ การบ้านนะคะ ครูแยมให้ นักเรียนเนี่ยเขียนและถ่ายรูปงานปั้นของนักเรียนพร้อมบอกวิธีทำและอุปกรณ์ที่ใช้ทำลงในสมุดวาดเขียนนะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่นอ่าอย่างด้านขวามือครูแยมปั้นเป็นสีชมพูแบบนี้ครูแยมก็วางผลงานปั้นไว้บนสมุด และในสมุดเราก็เขียนชื่อเขียนวิธีการทำนะคะ ปั้นหัวเป็นก้อนกลม ปั้นผมเป็นก้อนกลมแล้วกดให้แบน ปั้นจมูกยังไง ปั้นตายังไงเขียนต่อไปให้ครบนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้เราใช้อะไรบ้าง ใช้ดินน้ำมัน ใช้ดินสอ ใช้กระดาษลังก็เขียนใส่ลงไปแบบนี้ อย่าลืมนะคะ ก่อนทำก่อนที่เราจะปั้นเมื่อกี้เราร่างภาพไว้ใช่ไหม ถ่ายให้เห็นภาพที่เราร่างไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายผลงานวางลงบนสมุดหน้านี้ด้วยนะ แล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูแยมนะคะ ไม่ยากเลยนะ มีแค่นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าครูแยมจะให้เด็กๆทำอะไร เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย